อยนี่เดี๋ยวลอยเป็นกะลามะพร้าวค่ะทุกคน ลอยเป็นกะลามะพร้าวนี่ กะลามะพร้าวอันนี้กะลามะพร้าวลอยได้เดี๋ยวค่อยไปลอย วันอันนี้ ระวังระวัง
ไม่ใช่เชิญแขกมาบ้านรับไม่พอ
ไม่เชิญไม่เชิญใครทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่เชิญแขกมาลอยธงด้วยนะ
เดี๋ยววุ่นวาย
แต่งหน้าสวยมากทุกคนหนึ่งเด้อจ้าขอหนึ่งเด้อจ้าอินซีแดดเดียวจ้า อินซีแดดเดียวสั่งปลาให้แม่นะคะแม่อยากทานขอบพระคุณค่ะ
เนี่ย
ทำสวย
ทำยังไง
ๆนี่อันนี้แหละเดี๋ยวมันจะมีมาอีกล็อตหนึ่งพรุ่งนี้
โอ้โห
อีก5 อัน อย่างเงี้ยเอานี้ออกเอานี้ออกให้หน่อยแล้วก็ไปแขวนไว้แค่แขวนไว้แค่นั้นแหละ
โอ้โห
ไม่ยากเลยนี่
อ๋อนี่เป็นถ้วยเล็กๆอะ
ออกแล้ว
เอาออกยัง
ออกแล้ว แขวนหมดเลยเหรอ
แขวนหมดเลย เปิดไว้เลย
ใส่ต้นไม้เลยใช่ไหม
เปิดไว้เลยนี่ไงมันจะมีไฟ
มันเป็นสีแดงๆเลยคนขับรถผ่านว่ากระสือ
เปิดไว้แต่นี้มันยังไม่มีไฟ
ตลกอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนเป็นดินเผาอะอะไรอะ
โอ้โห
อันนี้แหละที่จะจุดอันนี้แหละที่ต้องจุดเยอะๆ
กี่พันนั่นเนี่ย
มีสี่แพ็คอะแพ็คเขาเนี่ย
โอ้
จุดไฟแช็กก็มีมาอีกทีนี้
โอ้
อ่ะ
แต่ละอย่าง
อันนี้เอาไว้ก่อนอันนี้ไว้หน้าบ้าน
จะจัดอย่างกับงานเทศกาล
แต่บอกมีแค่นี้
เอาไป
จัดงานเทศกาล
อัน
จะไม่เอาบ้านลมอะไรนี่มันมาเลยด้วยเลย
นี้เอาไว้เอาไปแขวนให้เอาไปแขวน ให้มันสวยๆตรงต้นเงาะกับต้นอันนั้นน่ะ
อ๋อเหมือนกัน เหมือนกัน
โอเคอันนี้เอาไว้ข้างนอกก่อน
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนอันเนี้ย ก็เป็น
อยากให้ทำผมตรงนี้ออกรายการเหรอโอเคได้เดี๋ยวถ้ามีออกรายการครั้งต่อไป
แปด
เออยังไม่ได้ส่งสคริปต์ให้มัน
แต่พันเนื้อทั้งหมด
ขอบคุณแม่จ้อนะคะ ขอบคุณแม่จ้อที่ส่งหมวกคาวบอยให้นะคะ สวยๆฉ่ำๆเนี่ยไปไก่อ้วนเนี่ยแป๊บเดียวไปไปเจอกันแขวน
แขวนเลยเหรอ
เลยให้มันเก็บโซลาร์เซลล์เดี๋ยวจะดูคืนนี้เพราะเดี๋ยวคืนนี้ไปบ้านไงจะไปดูว่ามันเป็นยังไง ใช้ได้ไหม
รับบทอาจารย์อาทิตย์
กดตะกร้านะคะอินซีแดดเดียวจ้างามมากไหมคุณ อินซีแดดเดียวจ้าแม่มาแล้วช่วยกดหน่อยปะไป
อันนี้ของวันที่4
ไป อย่าลืมแกะไอ้ตรงแผ่นโซลาร์เซลล์มันออกนะเดี๋ยวมันไม่เก็บอันนี้
เอากระถางออกเลย
กระถางเอาไว้เรียงไว้ตรงหน้านั้นเลยแล้วค่อยขนไป
แว่นรถแว่นไม่เป็นฟอง เด้อห้าเด้อ
หรือถ้าพี่ไม่อยากขนหลายรอบยังไม่ต้องเอาไปอะแต่นี่ก็เอาไปได้นะไอเนี้ยเอาไปไว้ตรงห้องนอนแม่ก่อนก็ได้ที่บ้านใหม่อะ
อ๋อ
เทียนกับไอเนี้ยจะได้
เดี๋ยว
ขนไปทีเดียวจะได้ไม่ต้องขนวันนั้น
ช่างวุ่นวายเอาไว้นี่แล้วค่อยเอาไป
แล้วแต่เนี้ยไปแขวนแล้วถ่ายรูปมาให้ดูด้วย แขวนให้มันมีจิตรกรรมความสวยงาม กดตะกร้านะคะสวยมากติดตามแต่ไม่ค่อยได้เมนแม่มาช่วยหนูหนุนปลาหน่อยแม่คนละบ้านนะคะขอบคุณค่ะวันนี้ไปงานบุญกฐินมานะเดี๋ยวแบ่งบุญให้นะใครกดตะกร้า ใครกดตะกร้าขอให้มีส่วนแห่งบุญทุกคนเลยนะใครช่วยกดตะกร้านะ วันนี้เอาบุญเนี่ยเอาเงินขายปลานี่แหละไปทำบุญมาไปทอดกฐินมาเลี้ยงโรงทานมาอะไรมานะ ไป ขอคนละบ้านอินทรีแดดเดียวอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทาน นานๆสวยที ไปนานๆจะได้แต่งสวยแต่งงาม กดตะกร้ามาเลย1เด้อค่ะ ขอ1ออเดอร์จ้าขอ1ออเดอร์จ้าใครยังไม่ได้กดเชิญจ้า อินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย ใจดีกดกล้าใจดีกดกล้า ใจดีกดตะกร้าแล้ว1บ้านแล้ว1บ้านแล้ว FC เพชรบูรณ์ ใจดีกดตะกร้าแล้วกดยางกดยาง1บ้านนะจ๊ะ สนใจพิมพ์รหัสได้นะคะ นางนพมาศโอ้ยนางนพมาศเขาไม่ได้แต่งแบบนี้เขาแต่งสวยกว่านี้57เด้อราคา57เด้ออีก3เด้อจ้าอีก4แดดเดียวแล้ว อีก3บ้าน อีก3บ้านจ้า มีไหมจ้า3บ้านจ้ะแม่58บ้านแล้วจ้ะ817ท่านสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ซื้อแล้วขอบคุณค่ะซื้อ2แพ็คเลยแม่ขอบคุณค่ะนี่เดี๋ยวปักก่อน นี่พี่คนนี้ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบคุณที่อุดหนุนกันนี่สวย ดูผมก่อนดูผมดูอะไรก่อน มาเต็มขนาดนี้ อุดหนุนด้วยค่ะอุดหนุนนางนพมาศด้วย <laughs> อยากให้เป็นนางนพมาศนักอ้าว กดมา กดมาจ้ากดมาจ้า 799ท่าน799ท่านมาเลยจ้ะ สวยมาก ช่วยกันกดหน่อยสิแม่เอ้ย ช่วยกันกดหน่อยสิแม่เอ้ย สักหนึ่งบ้านนะแม่เอ้ย อินทรีแดดเดียว บ๊อบกระบังลมอันนี้ดีมากเลยมันไม่ดุกไม่ดิกไม่อะไร มันแบบสบายอะ ผมมันอยู่ทรง นี่ขอบพระคุณค่ะ สวยแปลงร่างได้เร็วมากไปไหนมาครับไปทอดกฐินมาค่ะ แม่สวยจังอะวันนี้สวยเป็นพิเศษเอาให้ได้สวยบ้างเถอะ เวลาไม่สวยก็ว่าไม่สวยเวลาไม่ได้แต่งก็อยากให้แต่งตัวให้ดูเนี่ยพอเวลาแต่งแล้วก็ไม่มาอุดหนุนปลากันนะ ความสวยมีค่าใช้จ่ายนะคะ หนึ่งบ้านจ้าแม่ขอบคุณทุกคนจ้าอินทรีแดดเดียวจ้า ทอดให้แล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยไป กดตะกร้านะคะ มาเลย สั่งแล้วร้องเพลงให้ฟังหน่อย เก็บได้2 อาทิตย์อยู่ในตู้เย็น เก็บได้2 อาทิตย์อยู่ในตู้เย็นจ้า คุณแม่หนูบอกปลาอินทรีอร่อยค่ะ817ท่านอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้าเลย ไปแม่ให้มันได้100บ้านกันเด้อ800คนอุตส่าห์เข้ามาดูว่า ขอหนึ่งเด้อสิ ไปขอหนึ่งเด้อให้หนูหน่อย หนึ่งเด้อเป็นกำลังใจ หนึ่งบ้านมาเร็ว62คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ ฮะ
ของทรายก็สวย
<laughs> อันนี้เพิ่งมาเลยเหรอ
เออเนี้ยตรงเนี้ย
หนักไหม
นะ
หนักแสดงว่าเป็นอันนั้นน่ะอันนี้จ่ายตังค์ยังคะ
อย่าเดี๋ยวถามว่าก่อนเขามาส่งให้
บริษัทอ๋ออันนี้หนังสือนามีบุ๊กเอามาตรงนี้ค่ะอันนี้หนังสืออันนี้ไม่เก็บตังค์
อ่า
โอ๊ย เขาส่งมาให้นามีบุ๊ก อันนี้ไม่เก็บตังค์จ้ะประธาน กดตะกร้าใช่ไหมอันนี้ไม่เก็บตังค์หรอก เพราะว่า สำนักพิมพ์เขาเห็นเรารีวิวหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วเขาก็เลยแบบ ส่งหนังสือมาให้เป็นเครื่องบรรณาการ จากเมืองทิพย์ นามีบุ๊กค่ะนามีบุ๊ก สั่งแล้วค่ะปลาแม่หนึ่งบ้านนะ เดี๋ยวจะรีวิวหนังสือให้ดูว่าเขาส่งอะไรมา แล้วก็แกะไม่ถูกที่ถูกอัน คุณหญิงแพรรี่สวยมากขอบคุณ66บ้านจ้า66บ้านแล้วจ้า ขอบพระคุณนะคะ66บ้านแล้วว่า แม่66บ้านแล้วขอ100บ้านพอแม่ปะ ขอ100บ้านให้หนูหน่อย67บ้านแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นนิยาย นามีบุ๊ก อันนี้นิยาย อันนี้นิยาย อันนี้ไม่เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วอันนี้เป็นนิยาย นามีบุ๊ก ฉันจะโรยกลีบกุหลาบบนเส้นทางของตัวเอง สวัสดีทุกท่านจ้า อินซีแดดเดียวว่าสั่งย่าง อินซีแดดเดียวสั่งย่าง อะไร คนป่วยมันเยอะจริงๆกดตะกร้าจ้า มาแล้วอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย ใจดีกดก้าใจดีกดก้าแล้ว ใจดีกดตะกร้าแล้ว นี่อินทรีชิ้นใหญ่ๆ ทอดให้เรียบร้อยสวยจังขอบคุณพี่เครือมาจ้า วันนี้มาขายปลานะจ๊ะใครใจดีกดปลาให้หน่อยได้ไหมจ๊ะหนึ่งบ้านได้ไหมจ๊ะ หนึ่งบ้านได้ไหมจ๊ะ กำลังใจยามบ่าย อร่อยมากค่ะไม่เค็มทานกับข้าวขอบพระคุณค่ะ หนึ่งบ้านได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณจ้า โอ้นี่ไง เกือบจะซื้อละเล่มนี้ดีนะก็ส่งมาให้ก่อน หนึ่งบ้านจ้าอินทรีแดดเดียวเด้อทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยแม่มาเลย720คน คุณแพรมอลลี่ด้วยเหรอคะสะสมค่ะสะสมแต่ไม่ได้สะสมแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรหรอกชอบเฉยๆพี่ความชอบส่วนตัวแล้วก็นางน่ารักดีก็เลยแบบซื้อมาไว้ให้มันดูบ้านเราดูมีความเป็นแบบบ้านตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย ไป หนึ่งบ้านหรือยังหนึ่งบ้านหรือยังสั่งแล้วโอนแล้ว แม่หนึ่งบ้านหรือยังให้หนูหน่อยสิ สวยจัง หนึ่งบ้านให้หนูหน่อย ขอบพระคุณจ้า69ออเดอร์แล้วค่ะ ของเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ วันนี้ก็นั่งรับของฉ่ำเหมือนกันของมาส่งที่บ้านเต็มเลยพี่เอ้ย มีทั้งที่จ่ายเงินและมีทั้งที่ไม่ต้องจ่ายตังค์757ท่านสวัสดีค่ะ ขอปลาอินทรี1แพ็คได้ไหมจ้ากดตะกร้าได้เลยจ้า อินทรีแดดเดียว ทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยจ้าขอสัก100บ้านนะจ้ากำลังใจยามบ่ายจ้า ขอเลยเป็นกำลังใจยามบ่ายให้แม่ค้าหน่อยแม่ค้าเพิ่งไปงานบุญมา แม่ค้ากลับมาปุ๊บแม่ค้าก็ มานั่งไลฟ์ขายปลาต่อเลยจ้ะเธอ กดแล้วโอเค70ออเดอร์แล้วค่ะ70บ้านแล้วแม่70บ้านแล้วค่ะเอาได้100บ้านไปช่วยกัน100บ้านเท่านั้น โอ้โหหลายอย่างหลายเล่ม เยอะมากจริง อันนี้ไม่คิดไม่ได้เก็บตังค์
อย่าเฮา
นี่หามันนี้ต้องไปทิ้งลูก เอาไปโยนข้างหลังก็ได้ไปเดี๋ยวป้าทักเขาเอาไปนี่ ขายปลาอินทรีแดดเดียวจ้า
อันนี้คืออะไร
ไป664ท่านนะจ๊ะ ใครใจดีอุดหนุนปลาอินทรีด้วยจ้าอินทรีแดดเดียวแบบทอดให้แล้วขึ้นฮอต141แล้วค่ะ ขึ้นฮอต141แล้วนะจ๊ะขอจอขอใจไปวันนี้มาแบบ วันนี้แม่ค้ามาแบบเต็มยศ วันนี้แม่ค้ามาแบบเต็มยศเต็มสูตร เพราะว่าเป็นวันพิเศษของเราเราได้ไปทำบุญมาแล้วเมื่อเช้า เราก็แบบว่า มาต่อซื้ออุดหนุนสวยๆขอบคุณค่ะพี่มาแล้ว แต่งแบบนี้เหมาะมากเฉพาะเวลาพิเศษ คนเราจะไปแต่งอย่างนี้ทุกวันได้ไงล่ะบ้าสิ้นเปลือง สวยก็สวยแบบมีกาลเทศะ สวยแบบมีเวลาจะสวยแบบนี้ทุกวันมันไม่ได้ค่ะมันจะดูแบบธรรมดาไป นานๆสวยทีสวยแบบมีเรื่องมีราวมีสตอรี่สวยไปทำไม สวยเพราะอะไรใช่แบบ อยู่บ้านนะอยู่แบบสบายๆอยู่บ้านนะอยู่แบบสบายๆไม่ต้องสวยมาก บ้านใส่ทอง สมัยร.5ชอบแต่ดิฉันเป็นคนชอบหนังพีเรียดย้อนยุคนะดิฉันเป็นคนแบบชอบดูอยู่นะ พีเรียดแบบย้อนยุค618ท่านกดตะกร้าให้หน่อยค่ะ618ท่านกดตะกร้าให้หน่อยนะคะอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานจ้ะได้ไปพี่ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟพี่ทานได้เลยนะ ทานได้เลยนะพี่นะ ใจดีกดตะกร้าและชำระเงิน ที่บอกมีแดดไหมหาม ตอนแต่งแบบตอนสงกรานต์ชุดทองกวาวคุณเพชรสงกรานต์เหรอชุดทองกวาวเหรอดิฉันจำไม่ได้อ่ะพี่ จำไม่ได้สิ สวัสดี700ท่านนะคะ อุดหนุนปลาแม่ค้าหน่อยได้ไหมคะอินทรีแดดเดียวนะพี่ไม่ใช่อินทรีเค็มนะทอดให้แล้วไป ทอดให้แล้วพร้อมทาน72เด้อแล้วค่ะ72เด้อแล้วค่ะ แพ็คนี้400กรัมค่ะพี่เป็นแพ็คใหญ่400กรัมก็คือแพ็คใหญ่สุดแล้วนะ400กรัมนี่คือแพ็คใหญ่สุดแล้วนะ400กรัมคือเป็นแบบแพ็คใหญ่สุดแล้วนะ สวัสดีค่ะสั่งซื้อแล้วขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ หนูขอแค่สัก100บ้านก็พอ73บ้านแล้วแม่เหลืออีก27บ้านเองค่ะแม่ขอสัก100บ้านนะให้หนูหน่อยช่วง เดี๋ยวกลางคืนมาไลฟ์ใหม่เดี๋ยวกลางคืนมานั่งคุยเป็นเวลาประจำของเราที่เราต้องมานั่งคุยกัน แต่กลางคืนไม่ได้อยู่ในลุคนี้แล้วนะเดี๋ยวกลับเป็นลุคไพวันเหมือนเดิม กดตะกร้าได้เลยนะคะ โอเคได้เลยค่ะ สนใจพิมพ์รหัสได้เลยนะคะ อะไรนะตอนพี่เป็นพระพี่ได้จัดสามเณรไปกี่คน หนึ่งในนั้นมีพ่อมึงอยู่ด้วยนะคะถ้าจำไม่ผิด มีพ่อมึงอยู่ด้วยคนหนึ่งถ้ากูจำไม่ผิดอะนะ ครับคายครับคา ดีใจปะล่ะ ดีใจเปล่า ที่หนึ่งในนั้นมีพ่อมึงอยู่ เป็นเกียรติแห่งวงตระกูลมึงเลยนั่นน่ะ ดีใจไหม ดีใจไหมคะ ตบมือสิลุกขึ้นมาตบมือเร็ว ลุกขึ้นมาตบมือเร็ว <laughs> ลุกขึ้นมาตบมือสิรออะไรอยู่ ตบมือทุกคนตบมือให้มันหน่อยแล้ว ตบมือให้มันหน่อยแล้วเป็นเกียรติเป็นสีของวงตระกูลมันตบมือให้มันหน่อยแล้ว มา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  ป้าชื่นตบมือให้มันหน่อย เป็นเกียรติเป็นสีกับวงตระกูลมัน กดตะกร้าเลยค่ะอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้แล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยค่ะป้าชื่นตบมือโอเคเลิศ เก่งมากป้าชื่นเก่งที่สุดทุกคนตบมือให้พ่อมันหน่อยแล้ว ตบมือแม่ค้าสวยขอบคุณค่ะ75คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขออีก5บ้านนะจ๊ะ อีก5บ้านนะจ๊ะแม่อีก5บ้าน อีก5บ้าน5บ้านให้หนูหน่อย <laughs> มันต้องอย่างนี้แหละมันปั่นไงโซเชียลมันก็มีพวกแบบนี้แหละ พวกกะเลกะลาดเขาเรียกว่าพวกกะเลกะลาด พวกแบบเม้นดีไม่ได้ วันนี้วันเกิดหนูอวยพรให้หน่อยได้ไหมคะหนูชื่อหนุ่ยยโสธร เลิกนกทาตอนนี้มาอยู่คอนโดแถวคลองเตยโอ้กูไม่อวยพรให้มึงหรอกเพราะว่า story มึงยาวเกินกูจำไม่ได้ถ้ามึงบอกว่าอวยพรให้หนูหน่อยค่ะหนูชื่อหนุ่ยกูอวยพรให้มึงแล้วแต่มึงชื่อมึงยาว story มึงเป็นสิ่งที่กูไม่ควรต้องจดจำและไม่ได้มีผลอะไรกับกูเป็นการรบกวนกูเกินไปค่ะ ขอให้มึงใช้ชีวิตโดยตามธรรมชาติของมึงต่อไปนะคะในวันเกิดนี้ <laughs> ขอให้มึงจงมีชีวิตอยู่ตามยถากรรมตามอัตภาพของมึงต่อไปแต่ก็ให้มันดีขึ้นนิดนึงอ่ะดีขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะคะอ่ะ Happy Birthday ไปแล้วกัน <laughs> จะต้องบอกทำไมอยู่ยโสธรเลิงนกทาย้ายมาอยู่คอนโดโอ๊ยใครจะไปจำให้หล่อนไหวแต่แค่บอกอวยพรให้หนูหน่อยแม่หนูชื่อหนุ่ย กูก็อยากจะอวยพรให้มึงอยู่นะก็ดูมันสิอ่ะทุกคนอ่ะก็ดูมันสิเนี่ยดูมันเขียนมาเนี่ยมันบอกว่าเลยมันบอกว่า วันนี้วันเกิดหนูอวยพรให้หน่อยได้ไหมคะหนูชื่อหนุ่ยยโสธร เลิกนกทาตอนนี้มาอยู่คอนโดแถวคลองเตย มึงจะต้องบรรยายขยายความไปทำไมมึงจะต้องขยายความมึงจะไม่ต้องไปบอกว่าที่อยู่มึงไปอยู่คอนโดแถวคลองเตยใครก็จะไปอยากรู้อยากอยู่ด้วย <laughs> เฮ้ยแต่ละคนเหนื่อยว่ะ ไม่ต้องบอกเขาไม่ต้องไปแจกแจงบอกว่าชื่อหนุ่ยหนูชื่อหนุ่ยพอวันเกิดหนูปีนี้ครบรอบอายุเท่าไหร่ แค่นี้พอไม่ต้องไปไล่เรียงลำดับที่นี่ไม่ใช่อำเภอเพราะไม่ได้สำรวจ ประชากร <laughs> นะคะโอ๊ย เหนื่อย อ่ะกดตะกร้ามาค่ะ กดตะกร้าดีกว่า หรือใครจะอวยพรให้เจ๊หนุ่ยนะก็อวยพรให้นางไปทุกคนฉันปักหมุดแล้วไปเจ๊หนุ่ยไปอวยพรให้เจ๊หนุ่ยหน่อยทุกคนให้เจ๊หนุ่ยมี ความสุขความสวัสดีไป อวยพรให้นางหน่อย 825 คนเนี่ยไป โปร2แพ็ค799มีค่ะ กดตะกร้าได้เลย ไป799 2แพ็ค799กดตะกร้าค่ะมีอร่อยมากผมสั่งมาแล้วไป827คน ไปแม่แล้ว80บ้านแล้วนะอีก20บ้าน อีก20ออเดอร์กดมาเลยอีก20